ตัวเดียวแล้วอ่ะ อื้อหือกัดกลางน้ำ อือ ตัวดีขึ้นมาหน่อย นึกว่ากัดไม่โดน อื้อหือตัวอ้วนเลยครับ ทีแรกมันกัดสะบัดนึกว่ากัดไม่โดนครับ นี่ครับ ตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ อ้วนสั้นเลย กัดเป็นกบยางแก้คันนะครับสีดำ ตัวมานครับตัวนี้มั่นใจเลยครับว่าถ้ากัดแล้วยังไงก็วัดติดครับ ยังไงก็ฝากผลงานของกบยางแก้คันไว้ด้วยนะครับ กบยาง กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ